ครับพี่น้อง อ่า ฟืนตัวใดที่เราบ่คิดว่าเราจะเอาเข้าเผาในถังก็คือเราสามารถเก็บลงมาเผาใน ไอ้ ตรงนี้ได้เลย เพื่อที่จะจุดเตา เก็บซะเลยครับ หืมนี่เลย ครับ นี่ฟืน
อันนี้บ่ที่ว่าอันเป็นสองชั้นน่ะ
นะ
อันที่ว่าทางสองชั้นนั่นนี่บ่
นี่นะก็จะเผาตรงนี้
เออเฮ็ดจังไดบัดนี้
อืมเอาฟืนลงเผาก็จุดทางใต้นี่
บ่ควันมันบ่นะ
ไฟ
ใช่
ซุ่มนี้สิแทบสิบ่มีควัน
บ่
ครับบ่มีควันเลยเพราะว่า ไฟมันสิถังขึ้นควันสิบ่มีมันจุดจุดติดเนี่ยมันมีควันแต่คือแรกเท่านั้น
บาดบาดนี้ยามมันยามมันสิปิดเอาตัวนั้นมาปิดบ่
เฮาอันนี้แล้ว ไฟทางใต้นี่มันหมดมันดับของมันเองบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
แม่นบ่
แม่น
ลมแม่นมีสิลมเข้าก็ยาก
แม่น
หัว
เดี๋ยวถ้าเบิ่ง
เออเบิ่งสิท่าเบิ่งครับ ลมเขาก็ดับดับเองแม่นบ่
ครับมันจะบ่มีอันนี้เลย
ว่าแต่บดไป แต่แต่จุดนี่จุดทางใต้บ่
ฮะ
จุดทางใต้จุดทางเทิง
จุดทางใต้ครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ผมได้เรียงไม้ใส่ ถังเต็มแล้วนะครับ แต่ข้อสำคัญนะครับมันอยู่ตรงนี้ครับ ท่านจะเห็นนะว่า รูระบายแก๊สเนี่ยผม บ่ได้ให้ฟืนมันมาปิดนะครับถ้าปิดเนี่ยมันจะระบายแก๊ส ลงไปในห้องเผาไหม้บ่ได้นะครับ ต่อไปก็ปิดฝาครับปิดฝาทางล็อกให้เรียบร้อย แล้วก็จุดไฟได้เลยครับ ผมก็จะจุดไฟโดยใช้ทางมะพร้าวชุบน้ำมันนะครับติดแล้วก็ ปล่อยเข้าไปในตรงนี้เลย ลงนะครับ จะเห็นได้ว่ามีควันพุ่งขึ้นข้างบนนะครับ ควันข้างบนเนี่ยจะมีแต่ช่วงแรกๆนะครับไฟติดดีแล้วก็ จะเปลี่ยนเป็นเปลวไฟพุ่งขึ้นแทนนะครับเดี๋ยวรอเบิ่งต่อไปครับ เดี๋ยวผมขอ เคลียร์ พื้นที่รอบข้างก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไฟมันจะลามไป เพราะว่า ผมมาเมื่อกับค่ำแล้ว นี่คือ สภาพ ห้องเผาไหม้นะครับ เพราะว่าเพิ่งจุดไปก็เดี๋ยวอีกสักพักอะครับแก๊สถึงจะ ไหม้จึงจะคายแก๊สแล้วก็ ปล่อยแก๊สพุ่งลงมาทางจากด้านล่างนะครับ เดี๋ยวท้าเบิ่งครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เริ่มมีเปลวไฟขึ้นมาจาก ปล่องควันแล้วนะครับ นี่นี่คือการทำงานของ เตาซุปเปอร์ซันจะเป็นระบบการทำงานแบบ ใช้ ห้องเผาไหม้จากด้านล่างนะครับ ตัวถังก็จะปล่อย ตัวฟืนในถังก็จะปล่อยแก๊สออกมาก็เป็น แก๊สก็จะพุ่งออกมาจากด้านล่าง ก็จะเป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้อีกรอบนึงครับ กลับมาเบิ่งครับ นี่ครับผมเห็นปัญหามาแล้วครับนี่มัน มันมี มองหัวออกมาจาก ขอบ ขอบถัง เอ่อ มื้ออื่นนี่ผมต้องได้แก้จุดนี้ครับ เพราะว่าบ่ซั้นมันก็ ก็บ่ก็จะบ่เป็นถ่านดีครับเพราะว่า จะแก้ไขตอนนี้ก็แก้ไขบ่ได้เพราะไฟมันติดไปแล้วครับ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างจะฟ้าวเพราะว่า ตรงนี้ขอบมันขึ้นบ่สนิทดี มันก็เลย รัดขอบฝาถังได้บ่ดีครับ ก็เดี๋ยวจึงแก้ไขมื้อครับ แต่ว่ามันก็ทำงานได้ได้ดีอยู่แต่ว่ามันมันมี ฝาถังมันปิดบ่สนิทครับ กระบวนการคายแก๊สมันก็เลย บ่ลงไปสู่ห้องห้องเผาไหม้อยู่ด้าน ทางใต้ เพราะผมกับฟ้าวมันมันค้ำนะครับเนี่ย ขอบเหล็กมัน ขอบเหล็กธรรมดาขอบสีขาวเนี่ยมันต้องมาขึ้นอยู่บนอันนี้ ผมก็ฟ้าวล็อกโพดก็เลยบ่ได้เบิ่งมันคัก มันก็เลยหัวออกมาตรงนี้ครับเพราะว่าขอบเนี่ยมันกดลงบ่ได้ ฝั่งที่มันลงได้มันก็จะบ่ฮู้ครับเนี่ย แก้ไขตัวนี้ก็บ่ทันนะครับ เอาถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งผลพรุ่งนี้ครับ ไฟก็ยังทำงานได้ดีของมันนะครับ
ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเปิดเบิ่งครับเตาถ่านซุปเปอร์ซันผมที่ได้ทดลองเผาไป สิเป็นจั่งใดครับ เบิ่งกันเลยครับ เบิ่งสภาพ ถังกับถ่านนะครับ ก็เป็นถ่านดีนะครับ นี่ครับ ผมหักท่อนนี้เบิ่งก่อน นะครับ เอาก็โอเคครับ ก็สำหรับถังตัวนี้ ที่ผมได้ถ่ายไปเบิ่งก็คือมันมีปัญหาอยู่ ตรง อ่า เข็มขัดรัดถังฝาถังนะครับ ผมก็เลยต้องได้ใช้ อ่า ดิน ดินผสมน้ำมา อุดตรงขอบ ขอบเนี่ยครับ แบบนี้ เพื่อกันบ่ให้มันรั่ว ก็ให้ดีผม ต้องหา ฉนวน ฉนวนมา กันตรงขอบนี้ครับ อาจสิเป็น แกบหรือ หรือทรายครับ เพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้ ตัวถังมัน มันเก็บความร้อนได้ดีขึ้น เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ถ้าเบิ่ง อีกคลิปหน้า ตัวที่ผม หาฉนวนแล้วก็ ผมจะได้ไม่เฮ็ดไอ้ตัวนี้ใหม่ครับ เพราะว่าผมต้องการจะ เฮ็ดแบบไอ้จุด เตาด้วย น้ำมันครับ เพราะว่าคันใส่แต่ฟืนอย่างเดียวฟืนหมดนี่ มันเปลืองฟืนครับ เพราะว่าผมก็ได้เฮ็ดอันนี้ไป ท่อ ที่ใช้ ติด ปล่องควันไปละ จุดไฟไปละ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปครับ ผม ได้หา ถังตัวทางใต้มาอีกตัวหนึ่งครับ ชุดตัวนี้ เพื่อที่ผมจะ เฮ็ด ปาก ติดเตา ด้วยระบบ น้ำมัน ก็คือน้ำมันมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันเก่าหรือน้ำมันที่เรา ใช้มาแล้วเนี่ย ผสมกับ เศษผ้าเศษหยังแล้วเราจุดไฟเข้าไปเนี่ย มัน อยู่ได้โดนครับ มันเป็นเชื้อฟืนเชื้อไฟที่ดีเลย มันจะบ่เปลืองฟืนเนาะพร้อมอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเฮ็ดให้ถัง เฮ็ดให้ถังเนี่ยมันมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นครับ เบิ่งสภาพถังด้านข้างผม ก็จะเห็นได้ว่า อุณหภูมิในถังเนี่ยมันก็ มันก็บ่สูงปานใดแต่ถ้าถ้าเรามีฉนวนกันความร้อนเข้าไปอีกเนี่ย มันจะเฮ็ดให้ถ่านเรามีคุณภาพดียิ่งขึ้นครับ ก็ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปครับ เพราะว่าผมได้เฮ็ด ปากจุดเตาด้วยน้ำมันไปแล้วแต่ผมยังบ่ทันได้ประกอบซื่อเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับถ้าเบิ่งคลิปต่อไปครับ
ครับผมก่อนจากกันมื้อนี้ก็ ขอ ฝากทุกท่านที่ติดตามรับชมมาครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องควรเอาถ่านไว้ครับเพื่อท่านจะได้บ่พลาดคลิปวิดีโอดีๆที่ ผมได้หาความรู้มา ให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมและติดตามกัน ก็อย่าลืมครับขอฝากไว้นะครับกับช่องควรเอาถ่านมื้อนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ